This place is great, really comfortable. I'm just gonna get settled in. Time to move on, get on with my life. Yes, absolutely. Like I said, it was a long time ago. Let it go, seriously. Definitely more my style than Panama. Or Hoboken, I guess. No. If I'm honest, I just got kind of bored of boozing. I mean, once in a while, but not all the time. You're right. It wasn't doing me any favors. Maybe I'd lost my self respect, but it's back. I'm. Excited. Really. I really needed a new start. I think you're right. I think I am gonna like it here. It certainly. It certainly ain't New Jersey. It's my new life. Just like you said. Listen, if you think I can still do a job, what have I got to lose? Apart from the weight. Very funny. Ha ha. Yes, that is a fake laugh, you jerk. so i guess i'd become what they wanted me to be a killer some renegade clown with a gun who puts holes in other bad guys well that's what they had paid for so in the end that's what they got say what you want about americans but we understand capitalism you buy yourself a product and you get what you pay for and these chumps had paid for some angry gringo without the sensibilities to know right from wrong here I was about to execute this poor bastard like some dime store angel of death, and I realized they were correct. I wouldn't know right from wrong if one of them was helping the poor and the other was banging my sister. Okay, let's บราซิลนะฮะก็ต้องขอสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิปเปอร์แซกไมค์แคชเกมมี่กับผมแซกแมกนีเซียมนะครับและนี่คือเกม Max p a ์ n พนฮ่าฮ่าโปรเจกต์ใหม่เลยครับผมนี่สำหรับ Max p a ์ n พภาคนี้นะฮะห่างหายจากภาค2 10ก็ไปได้เลยทีเดียวนะฮะเคยเล่นภาค2มาแล้วฮะเป็นต้นแบบเกมโซโลโมชันในตำนานเลยทีเดียวสำหรับ เนื้อเรื่องภาคนี้นะฮะจะเริ่มดำเนินกันที่ประเทศบราซิลนะฮะก่อนหลังจากที่แม,แม็กซ์เนี่ยได้ออกจากกายเป็นตำรวจก,ก็ได้มารับจ้างรับจ็อบนะฮะทำงานเป็นบอดีิการ์ดให้กับบ,บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งที่บราซิลนะฮะมาคุ้มครองพวกลูกคนรวยและก็นักธุรกิจนั่นเอง เคร่าวนะครับผมก็ดูจากในคัสซีนเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าจะลืมอดีตไม่ได้ฮะติดเล่าเหมือนใครก็ไม่รู้ขี้เมาเหมือนกันมาไปด้วยกันได้อยู่แล้วก็ชาบเกมนี้ก็คัสิโนอาจจะเยอะหน่อยนะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อชาวเกมเมอร์ รอเวลาสาดกระสุนอย่างเดียวนะตอนนี้แม็กซ์ก็กําลังแบบอธิบายนะฮะว่าเขาทําอะไรยังไงดีเนาะเป็นบอดี้การ์ดแล้วมีเหล้าแดกฟรีด้วยนะทําไมไม่โชกบ้างวะมีแต่นักธุรกิจลูกคนรวยทั้งนั้นเลยนะครับแม็กซ์ส่งจ้างมาเพื่อคุ้มครองคนเหล่านี้นะฮะแล้วก็ได้คู่หูใหม่ที่ชื่อพัสซอส ชื่อแม่งเรียกยากคิบหายหน้าแม่งก็ลิงหนดเข่าเฟิร์มเลยมึงแพสซอเออโอเคจะพยายามเรียกให้ถูกนี่ฮะโอ้โหใส่สูตรโชว์สเต็ปสดๆเอาละตอนนี้กำลังแนะนำตัวฮะให้รู้จัก ไปแล้วไม่แนะนำตัวเฮียคนแรกครับโรลิโก้บรองโกนะฮะน่าจะเป็นเจ้าของบริษัทที่แม็กซ์รับจ้างอยู่แน่นอนมาจัดงานเลี้ยงกันบนดาดฟ้าตึกเลยทีเดียวนะคนที่สองเฮียฟาเบียนาเธอร้อนแรงแต่ก็แปลด้วยอันตรายนั่นแน่ลุงแม็กกูเล็งด้วยเป็นไงล่ะหน้าเล็งนมเนมนิด They got along as well as any rich workaholic and his younger airhead wife tend to get along. They mostly ignored each other. She spent a lot of time with his Kokead younger brother, Marcello. He was a good time guy if your idea of a good time was soup, a bottle of champagne, and nothing The, the middle brother Victor, had just walked in. He was a local politician. The Guy was smoother than an oil slick on an iceberg, and about as toxic. The rest of the crowd, I didn't know. But I could imagine the types. People who know if they drink enough, they won't have to feel guilty about their good fortune. แดกไปคุยไปลุงแม็กซ์ What the fuck มาแล้วโจรบาซิลมันแก๊งพวกจับตัวลูกคนรวยลูกกับผีไปเรียกค่าไถ่นะครับงานเข้าสีแม็กซ์คันนี้เอานะจับไปแล้วจับใครไปบ้างเอ่ยจับโรดิโกโก,กับฟาเบียนา,างานงอกเลยบึงเอานะต้องทำงานหน่อยลุงไป

อิงอิงอิงปาดโอยฮ่านี่ทานี่กลับมาแล้วรีโลดกระสุนขวดมันซาลบลบอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บปืนก่อนไหนอยู่ไหนมึงอยู่ไหนปืนคู่ได้ไหมได้สิเคัฟเปอร์เสียงม่เสียงไหนวะโอ้มาสิ

โอ้ดิ้นกันเกียร์เกียร์ไปก่อนนะเผื่อโยกาดได้ใช่ตรวจล้วตำรวจก่อนยังไม่รีบอยู่แล้วโอเคเอ็กซ์สมายแมกกาซีนยังก็ไม่มีอะไรฮะก็เป็นนิตยสารที่มีรูปมาเซโลแล้วก็ฟาเบียนานะฮะโอเคไปกันดีกว่าอย่เสียเวลา เอาล้วครับโดนมุมหนึ่งต้องโดนมุมหนึ่งคนไม่รอดอยู่แล้วไอ้เบื้อกเอาลุงแม็กซ์โชว์หน่อยโชว์แกหน่อยโชว์เก๋าหน่อยโอเสื้อเป็นรอยเลยไม่ทันเลเลยกูเอาหน้าก็ต้องมีโดนดาเอ็กกันบ้างเล่นธรรมดาอยู่แล้วไปสไลด์ลงไปแบบนี้จริงกับบ้านมัน ไล่ลอยทะลุไอทอยคาที่ขี้เต็มโถตกน้ำสิเรื่องคุยละง้อสกุลเดิมมั่วชี้สุดนิสยังไม่ลืมแก่ฮะแต่ภาคนี้ทำทำสวยครับนะทำดีมากเลยก็สมสมกับที่ห่างหายจากภาค2ไปนานนะฮะก็ต้องก็ต้องทำดีอยู่แล้วนะทั้งฉากคัสซีนตัวละครกราฟิก i imagine the elevator doors opening to a firing squad of muzzles. As far as I could see it, the one thing my plan had going was that no one else would be stupid enough to pull this move. I'll fall What have you done with him? Ah, ไม่โผล่ไม่เป็นไรโอ้โหเข้าหัวเดชช็อตเอาไปกินก่อนเอาไปกินก็จะโอดสังหารท่านี่แหละสุดยอดสุดติงกระดิงมาแฮมเเก็บได้แล้วโเล่นกันเจอก็เก็บครับสุบจะมีเยอะด้วย เขเบอร์สิไม่มีนะอ๋มเหลือไม่มีที่ไหนแล้วไอ้สัตว์ตายเฮียสำรวจก่อนไม่รีบดูให้มันทั่วๆโอเคตกตกลงยังไงเดี๋ยวกลับมาเก็บทีหลังนอกรอบได้เอาเคลุยก่อนดีกว่า Rodrigo was too rich a prize for them Wah, to throw away. Sure, <laughs> I'd have to work hard to get but I knew the bad guys would want <laughs> alive. Almost as much as <laughs> I did. not <Wh errors> <temat nichts> <sharport> <coordner> <mays mesma> Once I opened the door, I'd actually have to come up with a plan. กระสุนเก็บกระสุน,สนอพอพอ,อแปดสิบมัดหรือแหลหลังเป็นดวงสิสำรวจอ่าเจอแล้วชิ้นสุดท้ายได้แล้วครับเราพาร์ทนี้ปืนทอง Great thing about being famous as well as rich

เร็วเร็วหน่อยมันจะไปแล้วจะไปไหนไม่ทราบจะไปไหนไม่ทราบจริงอย่างมันเลยเฮ้ยโอ้ยโดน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 เปรอะกระบาลเปรอะกระบาล cover ต่อยมันเลยมแม็กเอาให้หมดแม็กเย้ Rodrigo it's Max ทุบใหญ่ทุบใหญ่ใจเย็นพี่เอาเฮ้ยแม่งไวยแล้วไวยแล้วไวยแล้วติงแม่งก่อน clear you're okay you're okay โอเคไหมอไอ้แก o m e on get up ลุกขึ้นได้แล้วจบแล้วเว้ยมานี่เลยจะตบให้เมื่อกี้เปิดประตูใส่ตีหน้ากูอันนี้ภาคเองนะก็เอตำรวจคอมมันโดของบาร์เซโลน่าโหดมากยิงทิ้งเลยเอาละสิกรณ์นี้ตกลงมันมีกี่เจ้าวะเนี่ยมีทั้งคอมมานโดมีทั้งตำรวจเอาละมึง เชิญเถียงก็ไปตั้สบายเคี่ยพื้นที่เรียบร้อยฟูภาษาละตินด้วยแม่งเอ้ยทำไดดีมากเพื่อนโซ่ไม่ต้องมาชมกูเลยเชี่ยหลังกูเป็นรูไม่เห็นเหรอคำถามพัสอสนะ่มันเกิดอะไรขึ้นกันไม่รู้ทำไมต้องมีคนมาตามล่า มันก็แงอยู่แล้วฮะเพราะว่าเป็นถึงขั้นระดับเศรษฐีนะก็ต้องเป็นเป้าหมายของพวกโจรที่จะจับตัวไปเรียกค่าไถ่แล้วอันนี้เป็นเรื่องปกตินะฮะงานแรกของแม็กซ์นะฮะจบลงด้วยดีงานเข้าแต่แรกเลย กลับบ้านกันเหมือนเดิมฮะแดกเหล้าอีกแล้วลุงก็ยังลืมความหลังไม่ได้นะฮะยังลืมอดีตไม่ได้ฮะก็เจ็บปวดต่อไปเมาเข้าไปเห็นแล้วอยากเดี๋ยวแคสเซตเอาบ้างเมาเมาแล้วล้มไปแล้วมึนอ่อเสียได้ของหมดอาลุง เมาก็าไ,ปไปนอน <c oughs> ไปนอนซะฮิดื่มวิต้านะไปนอนซะลุงออแค่นั้นแหละหลับไปแล้วฮะถ้าหลับสุดยอดจ,จริงโคตรเท่เลยโอเคครับผมนะก็จบแล้วสำหรับชัปเตอร์แล้วฮะแล้วเจอกันชัปเตอร์สองครับสำนี้สวัสดีครับ